มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เผยเรื่องที่วงในรู้แต่ไม่กล้าพูด ก่อนเวียร์ศุกลวัฒน์จะประกาศแต่งงานกับวิกกี้ค่ะ เมื่อเวลา 19 นาฬิกาของวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 นะคะ ข่าวสดออนไลน์จัดรายการข่าวจบคนไม่จบ ดำเนินรายการโดยอั๋นภูวนาถคุณพลิน และก็แขกลัคนาปันวิชัย โดยอั๋นนะคะกล่าวเรื่องการแต่งงาน บอกว่าเขาเองส่งสัญญาณเป็นสัปดาห์แล้วนะ ข่าวลือทั้งหลายส่วนใหญ่ก็คือข่าวจริงที่มาก่อนการ คนเยอะมากที่รู้เรื่องนี้เป็นเดือนแล้ว แต่ไม่มีใครกล้าพูด ถ้าสังเกตท่าทีก็คือไม่มีใครปฏิเสธ แต่จะบอกให้รอเขาพูด รอเขาแถลง รอเขาบอกเอง ตนเองไม่สนิทกับเวียร์แต่ก็รู้เป็นเดือนแล้ว รู้เพราะว่าเขาจองโรงแรม จองช่างแต่งหน้า ตัดชุดนานแล้ว แต่ไม่มีใครกล้าพูด แล้วทำไมทุกคนไม่พูด อย่างแรกไม่ใช่เรื่องของเรา อย่างที่สองเขาบอกว่ากลัว เพราะเวียร์เป็นคนแรง เดี๋ยวจำฝังหุ่น ถ้าใครพูดก่อน ตนเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นด้วยความรัก ดูจากแววตาของทุกคน ความเป็นครอบครัวที่เขาเองเปิดภาพออกมาให้เห็นเป็นความชัดเจน มีคนพูดว่าจริงๆเขาเองแยกกันมานานแล้ว แต่เขาไม่ได้ปล่อยข่าวหรือประกาศว่าเลิกกันแล้ว แต่ว่าในวงในที่เห็นเขาก็ปรากฏตัวผ่านอีเวนต์ผ่านรายการ เขาเองยังรับงานคู่กันอยู่ แต่เขาแยกห้องแต่งตัวกันนะ แยกห้องพักกันเป็นเวลานานแล้ว ทุกวันนี้เราต้องขอขอบคุณดาราทุกคนที่มีชีวิตอันมีสีสันทำให้ชีวิตที่น่าเบื่อของเรา มีอะไรมาเมาส์กัน อั๋นภูวนาถทิ้งท้าย บอกว่ามองเป็นความบันเทิง สุดท้ายย้อนกลับไปว่า อย่าไปจริงจังมากจนเกินไป ไม่ใช่ชีวิตของเรา เราต้องเว้นพื้นที่ให้เขา ตอนนี้เขาประกาศมาแล้วเราก็ต้องแสดงความยินดีด้วยใจสำหรับใครไม่ยินดีก็ไม่ว่ากันตราบใดที่ไม่ไปทำร้ายเขา ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ